สวัสดีค่ะ แม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ มื้อนี้แม่น้อยพามาเบิ่งเห็ดนางรมกุ้มที่เห็นไปนะ คนต้นไม้ที่เห็นไปนะ 3 มื้อที่แล้ว 3 มื้อ 3 มื้อแล้วมาเบิ่ง มาเห็นมื้อหั้น ใหญ่อยู่ ใหญ่ปานหลายปานใด ทางคนเล่น คนออกกำลังกายจากพุ่น ถ่ายทางหลัง ลุ้น ลุ้น ใหญ่ปานใด 3 มื้อ 3 มื้อแล้วใหญ่ปานใด แม่น้อยจ้า แม่น้อยนอร์เวย์จ้า ให้เบิ่งเห็ดยามค่ำๆ อากาศยังหนาวอยู่ อุณหภูมิ -2 มึงเนี่ย หิมะยังบ่ละลายเทื่อพุ้นน่ะ เขาคาอยู่พุ้นน่ะ แม่น้อยหนาว ลิ้นแข็งละ ใหญ่ปานใด ลุ้น 3 วันที่ผ่านมา หน้านี้หนาวอยู่ มันสิใหญ่หลายปานใด เห็ดนางรมติ ดอกเล่ๆ น่ะ พาเบิ่งหยังครับ พามาเบิ่งยามค่ำๆ ใกล้สิมืด ลุ้น ลุ้น มีคนมาเหยาะบ่ มีคนมาเห็นบ่ เป็นได เป็นจะได เป็นจะได ใหญ่เกินเก่าบ่ เป็นจั่งใด ใหญ่เกินเก่าบ่ อ้าว ยังบ่เห็นเลย หรือคนมาเอาแล้วก็ ยังอยู่ ยังอยู่ พุ้นน่ะ บ่ทันใหญ่เทื่อ ยังบ่ทันใหญ่เทื่อ นานใหญ่เนาะ นานใหญ่ หนาวอยู่ หนาวอยู่เด้อ หนาวอยู่เด้อล่ะเนาะ ก็เลยนานใหญ่ หดน้ำ เตรียมน้ำมาหยด แม่น้อยเอาเตรียมน้ำมานำละ เตรียมน้ำ เตรียมหดน้ำก่อน อ๋อ สามมื้อก็บ่ใหญ่ลื่นเก่าเนาะ ใหญ่ลื่นเก่าน้อยเดียว จ้า แล้วแม่น้อยก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ แม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ สวัสดีค่ะ